สวัสดีครับ สาระน่ารู้ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของจุดตัดรถไฟในประเทศไทยนะครับก็จะมี รูปแบบ ทางตัดรถไฟที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับทั้งที่ค้นหามามันก็จะมีอยู่ 5 ประเภทนะครับ ประเภทแรกครับ ทางตัดรถไฟแบบต่างระดับนะครับ2ทางตัดรถไฟแบบมีเครื่องกั้น 3 ทางตัดรถไฟแบบมีสัญญาณเตือน แล้วก็ 4 จุดตัดทางรถไฟแบบควบคุมด้วยเครื่องหมายจราจร แล้วก็ 5 ทางลักผ่านนะครับ ทีนี้ก็มาขยายความประเภทแรกก็คือ ทางตัดทางรถไฟแบบต่างระดับนะครับก็เป็นทางตัดผ่านทางรถไฟที่แยกระหว่างถนนสำหรับพาหนะอื่นและทางรถไฟออกจากกัน ซึ่งก็จะมีทั้งแบบที่เป็นสะพานข้ามทางรถไฟหรือถนนที่ลอดใต้ทางรถไฟ โดยทางตัดทางรถไฟก็จะไม่มีสัญญาณเตือนและคานกั้นนะครับเพราะว่าทางรถไฟกับถนนอยู่คนละระดับกัน โดยเป็นทางตัดที่เลี่ยงอุบัติเหตุระหว่างรถไฟและยานพาหนะอื่นได้อย่างสมบูรณ์ รวมทั้งยังไม่ทำให้เกิดการติดขัดของการจราจรในขณะที่รถไฟผ่านด้วย ข้อด้อยนะครับก็คือค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสูงกว่าการตัดทางรถไฟแบบอื่นนะครับ แล้วก็จุดตัดรถไฟแบบประเภทที่2นะครับก็คือทางตัดทางรถไฟแบบมีเครื่องกั้น ก็เป็นทางตัดทางรถไฟที่ทางรถไฟอยู่ระดับเดียวกันกับถนนนะครับ ก็มีการติดตั้งเครื่องกั้นเพิ่มเติม นอกจากเครื่องหมายจราจร รวมทั้งอาจจะมีสัญญาณไฟวาบเตือนพร้อมเสียงเตือน เมื่อรถไฟกำลังจะวิ่งผ่านด้วยนะครับ ทางตัดลักษณะนี้ก็จะมักเป็นทางตัด ผ่านทางรถไฟแบบ กับถนนในบริเวณตัวเมือง บริเวณที่มีการจราจรหนาแน่น แล้วก็ทางหลวงแผ่นดินนะครับ 3ครับ ทางตัดทางรถไฟแบบมีสัญญาณเตือนครับ เป็นทางตัดผ่านทางรถไฟที่มีการติดตั้งสัญญาณเตือน ไม่ว่าจะเป็นป้ายจราจร สัญญาณไฟวับวาบนะครับ และสัญญาณเสียงเพื่อเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน แต่ไม่มีคานกั้น โดยมีหลักการทำงานคือ เมื่อรถไฟผ่านจุดตัดที่เซ็นเซอร์ ไฟฟ้าที่ไหลอยู่ในรางก็จะเป็นตัวทำงานร่วมทำให้สัญญาณไฟ วาบทำงานนะครับ แล้วก็ประเภทที่4ครับก็คือจุดตัดทางรถไฟแบบควบคุมด้วยเครื่องหมายจราจร เป็นทางตัดผ่านทางรถไฟกับถนนที่มีการควบคุมด้วยป้ายจราจร แล้วก็เครื่องหมายจราจรบนพื้นถนนเช่นป้ายหยุด ป้ายเตือนรถไฟล่วงหน้า ป้ายจำกัดความเร็ว แล้วก็เครื่องหมายจราจรบนผิวทางนะครับ 5 ทางลักผ่านครับ ก็เป็นทางตัดผ่านที่มีทางรถไฟอยู่ก่อนแล้ว แต่มีการทำทางตัดผ่านทางรถไฟภายหลัง เป็นทางลัดที่ช่วยให้การเดินทางได้ใกล้ขึ้น โดยไม่มีการขออนุญาตกับการรถไฟ แล้วก็ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้านะครับ ก็พูดถึง 5 รูปแบบทาง ตัดรถไฟที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็มีอยู่ 5 ประเภทนะครับ 1ที่ว่าทางต่างระดับนะก็เช่นที่ไหนบ้างสะพานข้ามทางรถไฟถนน 226 บริเวณที่อุทุมพรพิสัยอย่างนี้ครับ แล้วก็ที่จักราชก็มีนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นแบบมีเครื่องกั้นเราก็เห็นอยู่ทั่วๆไปนะครับ ก็เป็นเรื่องตัวอย่างหนึ่งก็ รูปแบบทางตัดรถไฟที่มีอยู่ในประเทศไทยครับเป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับรถไฟนะครับ สวัสดีครับ